ตกลงครับถ้อยทีถ้อยอาศัย ได้แล้วชมในงานครับ ผู้นำกลุ่มครับยืนกลางวงครับ วงครับท่านที่หนึ่งชื่อจริงชื่อเล่นลักษณะเด่นความสามารถพิเศษขี่จักรยานปล่อยมือได้ ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ลักษณะเด่นสูงยาวเขาดี
หนูดีสูงยาวเขาดี ร้องเพลง อาชีพชมเลยครับ
ชื่อต๊อกครับชัยวุฒิครับ ลักษณะเด่น
อาจารย์ต๊อก
ไม่ได้พูดนะเขาพูดเอง
อาจารย์ต๊อกรอ
ความสามารถพิเศษเล่นกีตาร์ครับ
เล่นกีตาร์ประธานต๊อกหล่อเล่นกีตาร์ ชื่นชม
ค่ะ
ชื่อเล่นอะไรนะ
ค่ะ ลักษณะเด่นก็น่ารักค่ะ เข้ากับคอนเซ็ปต์ของกลุ่มเราคือชื่อกลุ่มคนน่ารักค่ะ พิเศษเต้นแอโรบิกค่ะ
ประธานอ๋อประธาน
ขอบคุณค่ะ
สี่ครับสี่อยู่ไหนครับ
สี่
โอเคครับเชิญครับ
ชื่อภควัฒน์อภวันครับ ชื่อเล่นชื่อตัวเล็กครับ
ตัวเล็ก
ลักษณะเด่นตัวสูงครับแล้วก็สวย
สูงแล้วสวย สูงแล้วสวย ความสามารถพิเศษครับ
ความสามารถพิเศษถนัดตบครับ
ถนัดตบ นักวอลเลย์ วอลเลย์ ไหนที่กรุงเทพครับ
ชื่อเล่นชื่อแดงนะคะ
แดง
ลักษณะเด่นเหรอคะ สวยและรวยมากค่ะ
สวยและรวยมาก สวยและรวยมาก ความสามารถพิเศษครับ
ความสามารถพิเศษทำได้ทุกอย่างยกเว้นมีลูกนะคะ
ทำได้ทุกอย่างยกเว้นมีลูก ประธานแดงสวยและรวยมากทำได้ทุกอย่างยกเว้นมีลูก ครับชื่นชม ชื่อเล่นอะไรนะครับ
เสมน้อยเสมน้อย มีสองสี
เสมน้อย เสมน้อย ตัวเล็ก
มีสองเสมครับ มีเสมใหญ่กับเสมน้อย
ประธานเสมน้อยตัวเล็กความสามารถพิเศษครับ
ขี่ควายปล่อยมือได้ครับ
ขี่ควายปล่อย มือได้ ขี่ควายปล่อยมือได้ สุดยอดสุดยอดประธานเขียนน้อย ตัวเล็กขี่ควายปล่อยมือได้ อ่ะชื่นชม
กัลยาเทพแดงค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าเอค่ะ
เอ๋
ค่ะ คุณลักษณะคือตัวใหญ่ ความสามารถพิเศษก็คือเต้นได้
ประธานเอตัวใหญ่เต้นได้ครับชื่นชม ไปที่กลุ่มที่8ครับ
ความสามารถพิเศษคือทำน้ำหนักขึ้นได้ภายใน1 เดือน
ประธานตาสวยอวบทำน้ำหนักขึ้นได้ภายใน1 เดือนชื่นชม
แผนพิสุทธิ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อยุค่ะ ความสามารถพิเศษ ลูกทีมบอกว่าขี่คนปล่อยมือได้
เดี๋ยว ขอประทานโทษกรรมการยังฟังไม่ชัดครับ
ประธานยุครับความสามารถพิเศษได้แล้วลักษณะเด่นอะไรครับ
สวย
สวย สวยเปรี้ยวประธานยุสวยเปรี้ยวความสามารถพิเศษอะไรนะครับอีกครั้งครับ
น้องๆบอกว่าขี่คนปล่อยมือได้
เสมน้อยได้ยินนะครับ นั้นขี่ควาย นี่ขี่คน โอ้โห ชื่นชม สามัคคีครับกลุ่มสอง ขออีกครั้งกลุ่มสอง คนน่ารัก โอ้น้องหญิง เยี่ยมครับเยี่ยมไม่ธรรมดาครับ ไปครับไปครับกลุ่มสี่ double O double O O สองตัวเลยนะ O O double O โอเคครับ กลุ่มห้า กลุ่มหก dent สัมพันธ์ โอเคครับ สวยรวยเวอร์ สวยรวยเลิศเจอกับคนน่ารักหน่อยนะครับ กลุ่มแปด
สวยจริง
โอ้โห สวยจริง ฮักทันตะ โอเคครับฮักทันตะสวยจริงๆสวยรวยเรื่อ เอาละครับขอมือเลยครับ ทันตแพทย์ เห็นชื่อแล้วเป็นไงครับอาจารย์
Double O เชิญนะเชิญนะตัวตัวตัวฟัง ครับ
ความจริงน่ารักจริงๆค่ะ
อันนั้นไม่ใช่ตัวครับแปลว่าเข้าข้างตัวเอง ลบ2 คะแนนลบ2
อ๋อแสดงว่าไซส์ของสมาชิกในทีมส่วนใหญ่
อ๋อเป็น double O
เป็น double
อ๋อการเข้าใจนะให้2 คะแนนครับ2 คะแนน2 คะแนน
เก็บอยู่นอกแนวครับ สับสับสับ นวดกันหน่อยครับก่อนที่จะแข่งขันจากสับเป็นทุบบ้างครับทุบ แผนไทยแผนโบราณโอ้โหมีการบอกให้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ สบายครับสู้ๆครับ ภารกิจครับ เอาละครับให้ดูเฉยๆนะครับยังไม่สัมผัส กลุ่มที่หนึ่งจะเป็นตัวอย่าง เราจะดูกลุ่มที่หนึ่งครับการแข่งขันตัวอย่างกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งยืน ซ้ายมือท่านคือลูกการแข่งขันของท่านที่อยู่ท้ายสุดครับ วิ่งออกมาด้านหน้าครับ วิ่งเลยครับวิ่งอย่างโสเป็นโสตาย สมมติว่าเนี่ยหยิบถั่วหนึ่งเม็ด ส่งให้กับคนที่อยู่ด้านหน้าหยิบแบบนี้ส่งแบบนี้ผิดกติกาครับวางครับวางวางวาง ต้องหยิบส่งแบบนี้หยิบคนที่เราก็รับแบบนี้หยิบ หยิบครับส่งครับ ส่งปุ๊บส่งแล้วเราอยู่หน้าแถว แทนที่คนแรกขยับครับคนที่เหลือขยับลงไปเอาละครับส่งคนต่อคนส่งเลยครับอย่าให้หล่นครับอย่าให้หล่นพิถีพิถันส่งต่อไปครับไปเรื่อยๆสมมุติกำลังแข่งขัน ไปแล้วไปแล้ว อย่าให้หล่นนะครับทำใจให้สบายครับสติสมาธิส่งต่องานรับงานกันให้ดีครับ รับเวรให้ดี ไปแล้วไปแล้ว ค่อยๆครับค่อยๆครับพิถีพิถันอย่าให้หล่นครับถือคนสุดท้ายเอาไปไว้ที่ถ้วยของตัวเองอยู่ด้านหลังครับ วางแปะแล้วรีบวิ่งมาแล้วนะ คนที่เอาถั่วลงถ้วยคือคนวิ่งมาหยิบมาอีกหนึ่งเม็ด นี่ก็สาธิตนะครับส่งปุ๊บ เป็นต้นเอาปรบมือหน่อยครับ เชิญนั่งครับเชิญนั่ง ด้านหน้าถอยหลังสักสองคืบได้ไหมครับ ปลอดภัยนิดนึงนิดนึงครับนิดเดียวนิดเดียว ส่งแล้วอยู่หน้าแถวแต่อยู่หลังแนว ถอยล่นลงไปถอยล่นลงไป แทนที่คนแรก อ้าว โอ้ยแบบนี้ส่งมากี่เม็ดก็หล่นแล้ว โอ้โหเจ็บก็ไม่ธรรมดา ยังมีเวลา เราอยู่หน้าแถวไปอยู่หลังแนวครับแซงที่คนแรก แซงที่คนแรกครับ ตอนนี้มาแรงกลุ่มสี่เริ่มมาแรง แซงละ ส่งมาอยู่หน้าแถว เหลือเวลา อีก เหลือเวลาอีก40 วินาที เหลือเวลาอีก3 20 วินาที ขออะไร หมดเวลาเชิญนั่งครับ
นั่งเลยครับ
เรามีการต้องการตรวจเชิญนั่งเลยครับ
นั่งเลยครับนั่งเลยนั่งเลยครับ
นั่งเลยครับนั่งเลยครับหายใจลึกๆครับหายใจลึกๆโอ้ยพี่น้องเอ๋ยทันตะแบ ทันตะแบ
5 คะแนนใส่ช่องก่อน5 คะแนน5 คะแนน ใส่ช่องก่อน 2 ได้5 คะแนน5 คะแนน5 คะแนน1 2 ได้5 คะแนนแล้วก็กลุ่มที่4กับ5 4 5ใช่ไหม4 5 4 5 1 2 3 4 5
กลุ่มที่7 7 เม็ด 7 คะแนน กลุ่มที่6 8 เม็ด 8 9 เม็ด 9 คะแนน กลุ่มที่3 7 เม็ด 7 คะแนน กลุ่มที่2 9 เม็ด 9 คะแนนและกลุ่มที่1 9 เม็ด 9 คะแนน
คะแนนสูงสุดตอนนี้ในบรรดา 9 องค์กรที่เข้าแข่งขันในทันตแพทย์ของประเทศไทยครับกลุ่มที่ 1 สวัสดิ์สามัคคีครับสูงสุดครับ
สามัคคี
ที่กันครับ เขาเริ่มทำอะไรแต่กลุ่มไหนกลุ่มอันนี้เขาท้อใจกลุ่มหนึ่งเขาได้9 เมตรนะแต่เขายังไม่พอใจนะครับก็อยากได้มากกว่านี้ทุกกลุ่มมีความพร้อมที่จะสู้กลุ่มหนึ่งไหมครับ กลุ่มอื่นสู้กลุ่มหนึ่งไหมครับ
งานง่าย งานง่ายงานธรรมดาเราจะพัฒนางานเราได้อย่างไร ภายใต้กติกาเดิม
พลังทีมบริการ